มาเป็นเส้นหมี่ อันนี้เป็นเส้นเส้นหมี่คุก เส้นหมี่คุกที่ แม่ใส่แบบเนี้ยเนี่ย ซอสหมี่คุก เนี่ยอย่างเผ็ดเนี่ยใส่ไปขวดหนึ่ง ในนี้กินได้สิบคนบะหมี่สามก้อน แล้วก็อันนี้มีหมูกรอบสั่งมาจาก ติ๊กต็อก แต่ว่าหนังมันไม่กรอบไม่อร่อย น้ำจิ้มก็ดูสกปรกแม่ก็เลยเอาน้ำจิ้มของแม่เอง เนี่ยเนี่ยน้ำจิ้มที่เรา น้ำยำอะมากินอร่อยกว่าของมันตั้งเยอะ นี่ แช่ตู้เย็นไว้ แช่ช่องแข็งแล้วก็เอามาละลาย น้ำร้อน เนี่ยอร่อย นี่คุณผู้ชม น้ำยำ แล้วก็มีผัดกะเพรา ผัดกะเพรา นี่ก็เอาซอสผัดกะเพราเนี่ยทำเนี่ย แล้วก็อันนี้ซอสหมี่คลุกแบบไม่เผ็ด อันนี้ซอสหมี่คลุกแบบเผ็ดเนี่ยใส่อันนี้ แล้วก็ไอ้น้ำจิ้มเนี่ยเราก็เอาอันนี้เนี่ยน้ำยำลิซ่านี่ไปแช่แช่ช่องแข็ง พอแม่ไลฟ์เสร็จแม่ก็จะไปแช่ช่องแข็ง แช่ช่องแข็งมันจะอยู่ได้สี่เดือน ตอนที่ยังไม่ได้เปิดนะแต่ถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้สี่อาทิตย์ อันนี้เป็นเป็นหมูกรอบ แต่มันไม่มันไม่กรอบคุยเลยคุยมัน อืม เหนียว คือมันไม่ได้ไปต้มก่อนมันต้องไปต้มก่อน เหนียวที่ผาย อืมอร่อยมากซอสหมี่คลุก ขายดีมากขายได้เป็นล้านขวดเลย สามขวดหนึ่งร้อยบาท มันไม่กรอบ เราไปอบเมื่ออบลมร้อนมันไม่กรอบมันต้องเอาไปทอด เพชรเสถียรอิสระชัยอย่างโง่ มึงเข้ามาคอมเมนต์นี่คลิปกูทุกคลิปเลยกูไม่เคยว่ามึงเลยแต่คราวนี้กูขอว่ากูจะบล็อกด้วยมึงโง่ ไม่เห็นนะผู้เสียหายเต็มไปหมด เขากำลังจะรวมตัวกันไปแจ้งเคนโดให้พาไปแจ้งความเพราะว่า จ่ายเงินไปแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ โอนเงินไปแล้วอ่ะ ห้าหมื่นเป็นแปดหมื่นโอนเข้าบัญชีแล้วก็ มีลุงคนหนึ่งน่าสงสารขายน้ำพริกกากหมูจะขายอยู่ใน TikTok อยู่แล้ว อายุจะหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบกัน ใครเห็นพวกดาราโอ้โหขายดีแกก็อยากรวยบ้าง แกก็รีบให้ลูกสาวไปจ่ายเงินเลย รอมาเนี่ยยังไม่ได้แล้วแกก็ไปเตรียมของ ซื้อข้าวของอะไรมาผัดน้ำพริกลูกสาวไปซื้อตู้เย็นมาให้พ่อซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกให้พ่อ หมดไปแบบ ครึ่งล้านแต่ปรากฏว่า ไม่ไม่ได้คิวไลน์ไม่ตอบไม่ไม่ตอบกลับไม่อะไรทั้งสิ้น เข้าใจแบบพิเศษ กูจะบล็อกมึง มึงโง่ไง มึงจะโพสอะไรอ่ะกูเกลียดมันจะตายกูไม่ต้องการให้ชื่อมันอยู่ใน ช่องของกูเป็นเสนียดจันไรช่องกู มึงมาคอมเมนต์กูไม่เคยว่ามึงเลยมึงจะคอมเมนต์อะไรมีความสุขก็ทำไปแต่คราวนี้ขอว่าจริงๆพี่เสถียร อีพวกแบรนด์ใหญ่ๆอ่ะมันรวยมันไม่มันไม่ มันถือว่าเล็กน้อยแต่คนจนเนี่ย ที่มาเห็นเขาโอ้โหแล้วกูอยากจะรวยเหมือนเขาอ่ะ แมงเม่าบินเข้ากองไฟอ่ะพี่เสถียร ลบข้อความออกก่อนแม่จะบล็อกเธอ ก่อนจะพูดอะไรอ่ะ ศึกษาข้อมูลให้ลึกๆ คนโดนตีกลับตั้งเท่าไหร่ คนเสียหายตั้งเท่าไหร่ แต่ละคนขาดทุนทั้งนั้นไอ้พวกแบรนด์ใหญ่ๆมันก็ มันไม่ออกมาพูดหรอกโดนตีกลับมันขายหน้า มีแต่คนตัวเล็กๆที่ฝัน ไปกู้หนี้ยืมสินมา มาลงทุนไง โหเห็นแล้ว อยากจะรวยเหมือนเขาอะ แต่มันไม่ใช่ไง มันอยู่ที่การเปิดการมองเห็นของ TikTok แล้วก็ อีพวกดาราอันดับหนึ่งของประเทศพวกเจ้าพ่อทั้งหลายเจ้าแม่ทั้งหลาย มาช่วยสนับสนุนฉายแสงให้มัน เราอย่าไปเป็นเครื่องมือเลยจำแม่ตั๊กไม่ได้เหรอ แม่ตั๊กก่อนจะหนกตอนนั้นน่ะ ที่โดนคดีแล้วไม่ได้ประกันตัวตั้งหลายเดือนแต่โชคดีว่าออกมาแล้วก็ ศาลเมตตาให้ประกันตัวอยู่ในคุกตั้งหลายเดือนแต่ว่าศาลตัดสินแล้วรอลงอาญา ศาลท่านเมตตา รู้หรือเปล่า ก็แบบนี้แหละไลฟ์สด นะคนดูก็ศรัทธาก็เชื่อแห่กันไปซื้อทองไง เขาขายวัตถุมงคลไง เสร็จแล้วเนี่ยพอมันมีคนโวยปุ๊บ ไปร้องเคนโด เคนโดตอนนี้เขาลงสมัครสสนะพรรครวมใจไทยสร้างชาติหัวหน้าพรรคก็สวมเสื้อให้แล้วเนี่ย เคนโดอ่ะ ถึงมือเคนโดเคนโดพาไปแจ้งความเห็นมาเดือดร้อนไหมอ่ะ ใครไปไล่ด้วยตำรวจเขาเอาเรื่องหมดก็ถือว่าไปร่วมกันหลอกลวงประชาชน เข้าใจแบบพิเศษ ก่อนจะเชียร์ใครอ่ะเราต้องศึกษาข้อมูลให้ลึกๆยังไม่ลบใช่ไหมไม่ลบฉันจะบล็อกเธอนะพี่เสถียรจะลบหรือไม่ลบ ถ้าฉันบล็อกเธอเธอจะไม่มีโอกาสเข้ามาพิมพ์อย่างนี้อีกแล้วนะ ว่าไงพี่เสถียรดูอยู่หรือเปล่าหรือว่าพิมพ์เสร็จมันก็ออกเลยกูจะได้บล็อกมึงเลย มึงไปดู คนจนๆอ่ะ แต่ลุงอายุจะเจ็ดสิบ ทำน้ำพริกกากหมูดูแล้วเห็นคนอื่นหูยกูอยากรวยเหมือนเขาบ้าง ไปซื้อวัตถุดิบอะไรมาเตรียมไปซื้อเครื่องจักรมาไปซื้อตู้เย็นมาเตรียมแช่ปรากฏว่าทำเสร็จไม่ได้คิว ข้าวของเน่าหมดเจ๊งหมดนั่งร้องไห้ เนี่ยไอ้พี่เสถียรมึงมึงมึงแสดงว่ามึงไม่ได้ดูกูอยู่ใช่ไหมมึงมาคอมเมนต์แล้วมึงก็ออกไปเลยใช่ไหม งั้นกูจะบล็อกมึง ถ้ามึงดูกูอยู่มึงต้องรีบลบให้กูแล้วมึงต้องให้เกียรติกูนี่มึงไม่สนใจก็แปลว่ามึงเอาคอมเมนต์มาใส่ แล้วมึงก็หายหัวไปเลยไม่ได้ดูกูเลย สรุปมึงไม่ลบใช่ไหมกูจะบล็อกมึงเดี๋ยวนี้นะ กูเกลียด ใครมาเอ่ยชื่ออีนี่กูบล็อกทุกคน